เล่นผมเล่น
ตายตลอดเลยไม่เล่นเลย2 วันไปเนี้ยตั้งแต่วันนั้นที่บอกว่ายิงไม่ได้ เหมือน
วานก็
รวดมาเลยอะ
ขึ้นขึ้นลงลง แพ็กที่นัม5แพ็ก
ใช่
โป1แล้วก็ขึ้นไปแพ็กที่นัม4แพ็กที่นัม5แล้วก็ไป4 4แล้วก็มา 5แล้วก็ลงอีก
ตอนเนี้ย 3 2
ขึ้นลงลงจนไม่อยากเล่น
เดี๋ยวอะไรวะเล่นเล่นอยู่ขึ้นเล่นเล่นอยู่เอ้าลงอีกแล้ว
ใช่แหละประมาณนั้นแหละ
แต่ถ้ามันสื่อสารกันได้มันก็โอเคอยู่แบบว่าแบบบวกลบมันยังไม่เท่าไหร่แต่มัน
อืมใช่
เล่นกดคนเดียวเรื่อง
คลองส่วนนี้ไว้นะ ส่วนนี้ไว้
อ๋อเอาส่วนหลังเหรอ
ไอเอาโซนนี้แต่ถ้ามันจะลงตรงนี้ปล่อยมันลง
<coughs> ได้ เดี๋ยวผมลงโบสถ์แล้วกัน
เอารถตรงสามแยก
เหมือนจะมีคนมานะหรือเปล่า ไม่มีเหรอ
ถ้าไม่ซาเวนี่
เออ ไม่มี
ปีเลย
คงลงแล้ว
มีรถป่ะ มีรถมอเตอร์ไซค์หรือเปล่าเนี่ยขวามือสามล้อเนี่ย ไอ้นี่ครั้งนี้ก็มีมอเตอร์ไซค์นะ รถมอเตอร์ไซค์อ่ะขวามือสามล้อ
ข้างหน้ามีมอ
เอออยู่ รถ เพื่อนได้รถจิ๊บแล้ว
เราลุ้นแค่อ้าวแจ๋ว
อ้าวแล้ววงอยู่ที่เราโอ้โหอีกแล้วเหรอ
จี๊ปคันหนึ่งจอด
เริ่มแล้ว
เอาถ้าพี่ไม่เอารถมา
ไหนอ้าวนึกว่าท่านรถไหนอ๋อ
พวกเนี่ยมอเตอร์ไซค์ตรงห้องน้ำคันหนึ่ง
แล้ว
ตามอย่างตามให้แล้ว
ได้ยิงไม่ได้คิวสักนัด ได้ support ได้ของทีมตัวเองได้ของทีมอื่น ชาร์จดีชิบหายเหี้ยฝีมือไม่มียิงกันเนี่ย
มุมเบอร์หนึ่งแม่งดี
บอกแล้วให้ซื้อหูฟัง Logitech
ขายหน่อยขายหน่อย
ช่วยพี่ทีม สมทบทุน
คูณสี่ป่ะ สี่ไหม
แล้วลูกเก็บเสียง AR เก็บ
ตาที่แล้ว รอสโมกแตกแล้วค่อยวิ่งมา ถ้าสโมกมันแตกกระจายออกใหญ่ๆค่อยวิ่งมา ได้ก็ชุบ
รู้จักหน่วยแพทย์อ่ะหน่วยแพทย์
นัดดู
ใจแห่งการรักษารู้จักเปล่า <chuckles> วิ่งรักษาโอ้ไม่ตรงไม่แตกวิ่งรักษาอย่างเดียวเลยใจเว้ย
เออรักษาหน่วยแพทย์หน่วยแพทย์ชีวิตเพื่อนสำคัญสุด
ตายพร้อมเพื่อน <laughs>
<laughs>
ก็เลยยังชอบเลยนะ
มันโลก โลก
เยอะอีเหี้ยเลย
เนี่ยพออยากได้รถก็รถเยอะเกิน
ฝั่งนู้นสองคันนะ
เออ เยอะไปไหน
ไป
บ้านนี้กินยังวะเนี่ย
มีใครเอาเก็บเสียงเอาเปล่าโอ้ย airdrop ยาลูกต้องไปเอาแล้วอย่างเงี้ย
หาไม่เป็นแค่คูณ เอาดิ ไปนะ
ไม่ไป
ไม่ไปอะ
เอาดิ
ไม่ airdrop ยังไม่ตกไม่เอารอมันตกก่อน อ่ะ ที่แปดกับเก็บเสียงไม่มีใครเอาใช่ไหมทิ้งแล้วนะ
เอาเก็บยังเอา
ไม่เอาหรอก
ใส่มินิเอ้ยจะใส่ AKS
ตกตรงไหนวะลืม ดูดิมันเพิ่งคิวกันเอง
เจอ SLR เหลือบ้างปะ
เป็นอะไรอ่ะ คิดแพดเก็บเสียงขึ้นไป เกาะมา โอเค
กระเป๋าใช่ปะ
ได้แล้วมีแล้ว
ใครเอาคิดแผนมั้ง
ไม่เอา
โอเค โอ้ย แจ็คดำว่ะ
อยากเอารถ นัดเอารถหน่อย
AEG
อะไร
อยากได้รถจัง แต่พาไปเอารถมาเดี๋ยว
โอ้รถเยอะแยะ กลางเมืองก็รถร้อยเนี่ย
ไป
อยากได้ใช้ไทม์โฟแล้วตอนนี้ ขาย จะขาย
Thank you
อันเนี้ย อันหลังเนี้ย อันมาร์กหนึ่งครับ
ปวดเหี่ยวอ่ะ อย่าขับรถเจ้าเลยกูงงเสียงหมดแล้วเสียงใครเสียงใคร ไม่รู้รถใครเป็นรถใครแล้วเนี่ย เยอะเลย แล้วอยาก
ถ้าเราวงบีบอะจะได้ยิงคน
อะไรแก้ว ที่เยอะ
เหี้ย
แล้วเวลาตะโกนเรียกเขาจะได้ยินไหมเนี่ย
ไม่โดน
ซ่อนไว้ทุกมุม
ไม่เห็นมีเลยหมัวเนี่ย
ไม่เชื่อจะเรียนเลขเลย
อะไรพ่อ ไม่กินพ่อกินเลยต้องกินแล้ว
โอ้คุณแปดเหลือ
มีใครไม่ได้ขูดบ้างฮะ
อะไรนะครับได้แล้ว
มาแล้วเว้ย
เฮ้ยมีคนนะ
น่าจะเป็นบ้านสามแยกป่ะ
เราต้องไป
วง
ใช่น่าจะเป็นบ้านสามแยก
เล่นทำไมตรงนี้
เอาวะจะไปไหนอ่ะจะขึ้นเขาไหม ไป mark สาม
เออบ้านสามแยกบ้านสามแยกบ้านสามแยก
ไปบ้าน mark สามเหรอเอ้ยไป mark สามเหรอ
ไม่บ้านสามแยกมี
อันนี้ก่อนไหมอ่ะ
เออประมาณแถวนั้น
ได้
แต่เก้าเลยใครมอไซค์อ่ะ
ไอ้บ้านนี้มันเป็นเนินหรือเป็นหลุมอ่ะ
บ้านไหน
มันเป็นเนินอ่ะเนินมันเป็นกึ่งๆกันอ่ะ
เดี๋ยวถ้าเดี๋ยวดูวงนี่ก่อนได้เดี๋ยวค่อยว่ากัน
ตรงนั้น ก็ต้องมีคนคิดเหมือนเราอะต้องไปตรงนั้นเหมือนกัน
ไม่ต้องไปแล้วล่ะเพราะว่า
มีไหม
วินน่าจะฝั่ง ทางเนี้ยน่าจะไม่น่าจะน้อยเนี่ยผมว่าขึ้น
ถ้าเราไปเราต้องไปเลยอ่ะ
นี่ก่อน แต่วงมาหาเรา
บอกคนจะมูฟมาก่อนเอ้ยไอ้ดอก
ใคร แม่นไหมอยากได้ไอ้นี่
อะไร
สาม
ผมไม่แม่นผมขอแล้วกัน
เอามาเอา
เฮ้ยเบอร์เรียว
แล้ว
แต่พูดถึงแค่เขานี้เราก็เล่นได้ปะถ้าวงมันเข้ามาเขาอะ เขานี้
ได้เราไหลขึ้นได้ไง
คืออยู่ที่
แม็กดำไหม
ผมก็อยากได้เหมือนกันแต่ผมไม่เจอเลย ไม่ดำเลย
ไทยอิมโฟแม็กดำ
ฮะ วอ ตาตานี่ละปลาพารา
ก็กระสุนเอเคเพียมกันนะข้างบน
ไอ้ดอกนี้มาเก็บกันแล้วใช่ไหมเนี่ย
อ่ะก็ไอ้ดอกนี้แหละ
ปืนอะไรอะ
เป็นสี่
ไปละเดี๋ยวมา
เราต้องไปขึ้นเราต้องขึ้นไปเล่นมาร์คสี่ป่ะ นี่เราต้องขึ้นไปนี่เลยนะเพราะเราต้องดูบ้าน
ถ้าได้ขึ้นเขานั้นนะใช่ไหม
เราต้องมาดูบ้านนี้ด้วย เอาวงอย่างเดียว พัดมาช้าอีก ครบแล้วจะลงไหนลงล่างขึ้นบนขวามือซ้ายมือบ้านเดิมบ้านเก่าโอ้โหต้องไปว่ะ หน่อยเดียวเอง ใช่
เนี่ยได้เล่นตีนเขาอ่ะแล้วรับหลังก่อนก็ได้มั้ง
ได้ เราจะไปไหมหรือว่าเราจะรอก่อนรอวงก่อนไหม
ก็ค่อย
หรือไปเลย
งั้นผมเลยทีมให้ก็ได้ ไปเลยเผื่อไม่มีคน
รอ
ดับเครื่องไหลไปก็ได้ ตรงนี้เป็นหลุมนะหน้าผมนะ
เออ
เอารถมาบังฝั่งซ้ายมือไว้ก็ได้
เล่นไหนหลุมเนี้ยเหรอ
เออใช่ใช่เอารถวางเรียงไว้ วางเรียงไว้อย่างเงี้ย จะบอกว่าหลุมฝั่
เดี๋ยวผมขึ้นไปสเกลบนห้องน้ำให้มันดูฝั่งนี้ได้
งนี้มีนะ ฝั่งนั้นมีนะฝั่งผมมาร์กอ่ะ
เฮ้ยอุ้ยมันอยู่หน้าปากหลุมเฮ้ยจอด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 ทุกคนจอด
ข้างล่างเราเหรอ
เห็นป่ะเห็นป่ะ ใช่ใช่ใช่สามตัวเลยหน้าปากหลุมอ่ะตรง สนามยิงปืนอ่ะสามตัวเลยสามตัวเลย
อ๋อ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
มันเห็นนะ
เห็นป่ะ
มันเห็นไหม
มันไม่เห็นอ่ะมันไม่เห็นอ่ะ
มันมีตัวหนึ่งข้างรั้วข้างรั้วเห็นป่ะข้างรั้วอีกตัวหนึ่ง
เออข้างรถตัวหนึ่งเอ้ยมันเล็งใครอ่ะ
นี่
เฮ้ย เอาเราต้องเอาไอ้สามตัวนี้ก่อนอ่ะ
ขอบปะวะอยู่ เอาตัวไหนอะ
เอ้ยมันเห็นแล้วมันเห็นแล้ว
ได้นะจะเอา
แล้วมันเห็นแล้ว
ถ้าเห็นแล้ว ยิงเลยนะ
อ๋อมันยิงกันกับฝั่งนู้นเราไหล
มันโดนงั้นเอาวะ
ไหลไหลไหลตบได้ไหลตบเอาวิ่ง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 นี้วิ่งนี้
นี่เหรอ โอเคโอเคทัดตามมา
ใครขี่รถอ่ะ
ไม่รู้ไม่ใช่เรา
ขยับรถนะ
ไหลไปเลย
ระวังหลังเข้านะมัน
ดูขวาด้วยนะ
เออผมมันดูหลัง
จะไหลไปเอา ไม่ต้องไหลก็ได้มั้ง
เอายังถึงยัง
ยัง ชัดขับรถ
วะ
ไหลทิ้งเข่าก็ได้นะ เข่าเราอ่ะ
ได้น็อกอ่ะแน่ๆตัวนึง
เอายัง
ยัง
เอาตัวไหน
ไหนก็ได้เอายิงเลย
สาม
เอาตัวเสื้อเหลืองนะ
สองสามหรอก
ซ้ำให้หน่อยซ้ำให้หน่อย
ทำไม่ได้มองไม่เห็นมุมปิด
ดันนะผมชิดนะผมชิด
ระเบิดไปก่อนระเบิดน้ำ
นี่ในหลุมได้อ่ะ
มันอยู่ในหลุมแล้วนะ
เนี่ยไปก่อนเนี่ยไปยัง ระวังเนี่ยผมด้วยระวังเนี่ยผมด้วย
ใครยิง
ไม่โดน เหี้ยเน็ตหน้ากูเลย
เอ้ยมัน ไอ้นี่มันอยู่ในหลุมมันอยู่ในหลุม
อย่าลงนะเสียเปรียบนะ
นะเสีย
ถ้ามันอยู่ในหลุมอะ มันมีคนยิงผมมา
ไออยู่นี่
เฮ้ยมันมีคนช้าไปอีกคน
ฮะ
หลุมนู่นอ่ะ
ฝั่งไหนฝั่งไหนตรงรั้วเหรอ
กำลังจะวิ่งมาหา นี่มันช้าตรงนี้
โอเค ถอยได้ปะ
อ่าโอเค
ถอย ไปดีกว่าผมว่า มันพี่ ถอย พอแล้วพอแล้วพอแล้ว ฟังให้ฟัง
น่าจะเพื่อนมันปะวะมันวิ่งมา
ไม่ มันตีมันยิงกันอยู่ตรงนี้สี่ตัวเลย อยู่ในหลุมอ่ะสี่ตัวเลย
อ้าวคนไทยอีบ้า
ตัวแดงแม่ง มาจอดรถเล่นหน้าเราได้อยู่
เล่นหลุมม้าผมอ่ะ บอกให้เล่นอ่ะ
สี่เหรอ
แต่เนินนี้เล่นได้นะ
นี่หลุมอยู่ตรงนี้
เนินเนี้ย เล่นได้นะ เดี๋ยว
เล่นเนินล่างนี่ไหมล่ะเนี่ยเนินข้างล่างเราเนี่ยขับรถลงมา
ว่ามันอยู่ข้างบนว่ะเล่นไม่ได้ว่ะ
ระวังเขาระวังถ้ามันมีเขาไหลมาตบอ่ะคือ
มาร์กหนึ่งเล่นไม่ได้นะ
โดนเลย
มันมีเขาอะ
เล่นไหน
เล่นแถวนี้ก่อนก็ได้ เฮ้ย
หน้าหลุมไว้ ใครวะ
คน
เงียนมาไอสัตว์มันเกือบตายแล้วไอสัตว์
ตายเลยเหรอ
ตายเลยตายเลย
ตายเลยชัด ชัดเลยจบไปแล้วเอา
ลา
กลับแล้วมึง
ระเบิดมา คูณ6อ่ะ เฮ้ยเกาะสามยังอยู่เลย
เฮ้ยมันจะมีตัวไหลไหมว่าเดี๋ยวผมเตียนห้องน้ำนะ
ถ้าจะมีอ่ะ
คอยดู เฮ้ย
เฮ้ยขวามือ
ลุงออกเหรอ
ขวามือขวามือตีกันอยู่
ยิงอยู่เจ็บหัวแตก ข้างรั้ว
เฮ้ยเข่ามา
ต้นไม้เนี้ย
ก็ยิงน้อง
ทางนี้ยิงทางนี้ยิง
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องดัน
ไม่ได้ดัน
อยู่ข้างบ้านเลยวะ
บนเขามีนะ
มันอยู่ในวงนะ
เฮ้ยสโมกมันสโมกออกมาแล้วอ่ะเห็นปะ วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
โดนนั้นหนึ่ง น็อกน็อก
น็อก เฮ้ยทำให้ได้ทำให้ได้
ทำอยู่ทำอยู่อันเดียว
ตาย
ไป
มันไหลตามหลุมมาตัวหนึ่งนะ
เฮ้ยยังอยู่ยังอยู่
ได้แล้ววะโทษโทษโทษ
เฮ้ยไอ้ดอก
เสียวบนหัวเลย
ได้อยู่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 ท่านได้อยู่อยู่ข้างบ้านเลย
ไม่ได้ผมยิงไม่ได้ผมโผล่ปุ๊บหมอเปิดเลย
น็อก
เข้าวงก็ได้
ระวังโซนเนี้ยไอ้ซัดระวังโซนโซนห้องน้ำบนไว้ เฮ้ยคนอยู่นี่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 ไฮไลท์ไฮไลท์ไฮไลท์ วิ่งอยู่วิ่งอยู่เสื้อขาว
ได้แล้วผมได้คิวแล้วตายหมดนี่แล้ว
สองคน ผมมาสามนะสองคนผมสาม เราไปคิดหลังห้องน้ำเลยนะ
นี่อยู่นี่วิ่งหน่อยวิ่งวิ่งวิ่งจะค้ำให้อะโหล
เอารถขึ้นไป ไหน
อะไรอะไร เห็นไหมเสื้อขาวอ่ะ
ลงไปแล้วเราไปคิดห้องน้ำได้เนี่ย ตีห้องน้ำ คือมันอยู่ในหลุมแล้วล่ะในหลุมเครื่องบินอ่ะ ไม่ทันแล้วมันลงไปแล้ว
เออเออใช่ใช่ มันโผล่จะเอานะ
ไหลเลยไหลเลย
นึงนะเดี๋ยวผมหาที่ลงไปหลุมหน้าละเดินหน้าเราอะเดินหน้าหน่อย
ไหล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 
เอารถไปเอารถวิ่ง
ต้องรถไฟอ่ะ
รถไปเหรอถ้าเอารถไปเราต้องกลับไปเอารถเลย
ทันป่ะรถอ่ะ
โอ้โหเหี้ย กอดได้นะ
ขยับมาเดินหน้าหน่อยได้
ได้ชุบได้ แค่ไม่ให้มันได้คิวก็พอแค่นั้นพอ เกาะสามนะเว้ยมึงพังเลยมันไม่ใช่หรอก
โจ้ ต้องไปเล่นทางต้องวิ่งไปไหลเบอร์สามเบอร์สามไม่มีคนใช่ปะ
ใช่ตรงนั้นลิ้นไหลได้ไหลขวาไม่ได้ขวามีคน
ตรงนั้นเล่นได้ใช่ปะ
ขวามีคนไหลไม่ได้หรอก
ต้องใช้รถจริงๆนั่นแหละแต่เราเอารถไม่ทันแล้วเนี่ย
อืม
เราต้องใช้รถเลยอ่ะ
ก็ตรงห้องน้ำมันมี
ตรงสนามยิงปืนอ่ะมันตายหมดแล้วนะเนี่ยตรงหลุมแล้วเนี้ยเราเอารถมาปิดได้แต่เราเอารถไม่ทันแล้ว
เออยิงให้หน่อยยิงให้หน่อย
ไปมา
ซ้ายล่างซ้ายล่าง ทันทีอย่าเพิ่งชุบอย่าเพิ่งชุบอย่าเพิ่งชุบเล่นก่อนเล่นก่อน
ขาดเม็ดเดียวขาดเม็ดเดียว โอ้ย
โอ้โหเอ้ยอย่าน็อกอย่าน็อกหมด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 
หมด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 
ครับครับชุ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 บ ขวามานะ
ทัดทัดทัดตุ๊บ
บนจะมาบนจะมา
โอ้ เดี๋ยวในสโมกไว้
หาที่หลบหาที่หลบท่านวิ่งหาที่หลบเลย
ไปขึ้นเสร็จสโมกให้ก่อนสโมกให้ก่อน สวยเอ้ย
โอ้ทัดพิษทัดทัด
เนี่ย ตัดยิงต้นไม้เต็มๆเลย
โอ้
ก่อน
ผมอยู่หลังสโมก
โอ้โหซ้ายมาแล้ว
แล้ว โอ้โหไม่ได้
ใกล้
ไม่ได้ไม่ได้
สวยหมด
หมดหมดหมด
ข้ามมาข้ามมาข้ามมา
ชุบได้นะ
ต้องปาสโมกต่อนะ
เออเออเออ มาสโมกให้ได้ปะมีสโมกแล้วผมอะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ผม
วงบีบแล้วนะวงบีบแล้วนะ รอสักครู่ โอ้ยเยอะชิบหาย
เลยเสียงไปเลย
เฮ้ยเฮ้ยเหมือน มันจะเห็นมันจะเห็น
ปาสโมองให้อยู่
ซ้ายขวา
มันมา
แต่สโมกปิดก่อน มันมีอะไรบ้าง เดี๋ยว
ไหลต่ำให้นะ
ผมปั๊มยาว
ผมอย่างแรงอ่ะ เหลือกี่ตัวเนี่ยเหลือ9เหรอ9 หรือ8
สโมกผมไม่มีเลยว่ะ
ว่าไหลซ้ายบนดีกว่า
ลงขวาไม่ได้
ไหลไหลมาเนี่ยไหลมาเนี่ย
อะไรซ้ายอะไรซ้าย
ไป
ตัวยิง
มันอยู่ขวาเยอะนะไอตัวขวา
ร้อยน็อก
นัดเมื่อกี้พี่ขอโทษว่ะ
เฮ้ยไทย
ยิงไม่ได้
เออได้อยู่ได้อยู่ ไอ้ท่านพี ถ้าเมื่อกี้ท่านพีชุบก็คือตายหมดอะ แต่ผมเนี่ย
ใช่ โหตะโกนอย่างดังเลยอย่าชุบอย่าชุบ
ไม่คือมันโดนชิดมันชุบไม่ได้ท่านพีมันต้องเล่นอย่างเดียว
ก็ตัด ไปแล้วเมื่อกี้
ข้างหน้าเรามีนะ
ฮะ
ข้างหน้ามีนะ
หลมอ่ะมีนะระวัง โอ้รถกี่คัน
โอ้ย มันติดไงมันเลยไปต่อไม่ได้
เฮ้ยมันยัดกันอยู่
แล้วกันอยู่เราต้องอ้อมซ้ายต่ออ้อมซ้ายเรื่อยๆ
แต่ที่เหลือ ที่เหลืออยู่ไป
เฮ้ยอยู่ในวงอยู่ในวง
จบ ซ้าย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 ด้วยซ้าย
เฮ้ยเอาซ้ายเอาซ้ายก่อนเดี๋ยวผมอ้อมเองตัวเนี้ย ทำซ้ายไว้
โอ้โหนัดเดียวโอ้โห
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เฮ้ยขวาวิ่งขอวิ่งขอวิ่งตรงสโมก ไอ้ซากบ้านพัง
เห็น ยิงไม่ได้เหรอติด
ขอแค่อย่านอกพอนะ
เฮ้ยตรงข้างบนไอ้ซ้ายมือตรงหินอะระวังด้วยนะ
ทีมเรา พอ
อ่า
ผมรอ
ไอ้ซ้ายหมดวิ่งได้วิ่งได้วิ่งได้ซ้ายวิ่งได้
สวย
แป๊บนึง มาอยู่หน้าผมตัวเดียว
โอเคพี่วิ่งอยู่พี่วิ่งอยู่พี่ปาสโมกล่อพี่ปาสโมกล่อ
ได้ปะ อ๋อเห็นแล้ว เอาไม่ใช่
ตรงไหนตรงไหน
ดูซากเครื่องบินซากเครื่องบิน
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เจ็บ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 ซากซากซาก
ดึงรอดึงรอดึงรอ
รอไว้
เบอร์สามใกล้ถึงแล้วดึงรอเบอร์สามใกล้ถึงแล้ว
ไปไหนหรอวะ
เจ็บ
สวย
ไอ้เหี้ยยิงไม่โดนใครเลยอะ